สวัสดีครับ ผมชื่อนายกฤษณชัยศิริสารกิจครับ
ครับผมนายณัฐธี พงษ์พิทักษ์กุล
ครับวันนี้พวกผมนะครับก็จะมา present งานครับเป็นโครงงานของพวกเรานะครับ ชื่อว่าการพัฒนาชาใบขนุนผสมซังขนุนครับมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ส่วน introduction นะครับจากที่ผมได้ศึกษากันมานะครับ ขนุนเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของไทยนะครับ ที่มีเกษตรกรปลูกกันเยอะครับ แล้วก็ส่งออกมาขายในตลาดทั่วประเทศครับ ซึ่งเวลาที่พ่อค้าแม่ค้าขายนะครับ ก็จะผ่าเอาเนื้อมาขาย แล้วก็ในส่วนของซังขนุนนะครับ ที่ติดอยู่ที่เปลือกก็จะถูกทิ้งไปนะครับ ซึ่งมันก็จะกลายไปเป็นขยะ แล้วก็เป็นแหล่งชุมนุมของพวกแมลงวันครับ แล้วก็เป็น แหล่งพาหะนำเชื้อโรคด้วยครับ ทั้งที่จริงๆแล้วนะครับซังขนุนเนี่ยเป็นอาหารที่จำเป็นมีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายหลายชนิดครับ แล้วก็ยังมีใยอาหารด้วย แล้วก็มีกลิ่นหอมรสชาติหวานครับ แล้วก็ยังมีส่วนของใบขนุนนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของต้นขนุนครับที่มีประโยชน์แต่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ครับ ผมจึงสนใจที่จะนำใบขนุนครับ มาแปรรูปครับ เพราะว่ามันมี สารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ครับ แล้วก็ในส่วนของวัตถุประสงค์นะครับ ก็จะเพื่อพัฒนาชาใบขนุนผสมซังขนุนที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ เพื่อศึกษาคุณภาพของใบชาขนุนผสมซังขนุน โดยการทดสอบการยอมรับของผู้บริโภค แล้วก็เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับใบขนุนและก็ซังขนุนทำให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้นครับ นิยามเชิงปฏิบัติการนะครับ ในการตรวจสอบฤทธิ์การต้านอนุมูลอิสระครับ เป็นการใช้สาร DPPH ในการตรวจสอบ เป็นวิธีการวิเคราะห์ความสามารถการ เป็นการต้านออกซิเดชันครับ ซึ่งเป็นวิธีที่สะดวกรวดเร็วครับ แล้วก็ง่ายต่อการวิเคราะห์ถูกต้องแม่นยำสูงครับ ส่วนการทดสอบการยอมรับของผู้บริโภคนะครับ ก็จะเป็นการทดสอบการยอมรับทางประสาทสัมผัสของผู้บริโภคครับ โดยจะใช้เกณฑ์การประเมินการยอมรับด้านสีกลิ่นรสชาติ ความรู้สึกหลังกลืน แล้วก็ความชอบโดยรวมครับ โดยใช้วิธีแบบ 9 point scale ครับ วัสดุก็จะมีใบขนุนกับซังขนุนครับ สารเคมีจะมีสาร DPPH เมทานอล แล้วก็น้ำครับ ส่วนอุปกรณ์จะมีถาดสแตนเลส มีด บีเกอร์ ขวดลูกชมพู่ แล้วก็มีหลอดหยดครับ เครื่องมือจะมีตู้อบลมร้อน hot plate นะครับ เครื่องวัดค่าดูดกลืนแสง เครื่องปั่น แล้วก็เครื่องวัดค่าสีครับ ส่วนวิธีการดำเนินงานนะครับ พวกเราจะ เริ่มจากการเตรียมใบขนุนครับ แล้วก็เตรียมซังขนุน ต่อมาก็จะทดสอบทางกายภาพ ทดสอบทางเคมี แล้วก็ทดสอบด้านประสาทสัมผัสของชาครับ ในการเตรียมตัวอย่างชานะครับ ขั้นตอนแรกจะคัดเลือกใบขนุนนะครับ มาล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กนะครับนำไปลวกน้ำร้อนที่ประมาณ 30 วินาทีถึง 1 นาทีครับ จากนั้นก็บีบน้ำออกแล้วก็นวดใบขนุนครับ ประมาณ 10 นาที จากนั้นก็นำไปอบที่ตู้อบลมร้อนด้วย 70 องศาครับ ส่วนการเตรียมซังขนุนนะครับ ก็นำซังขนุนมาล้างให้สะอาดนะครับ หั่นเป็นหรือฝานให้เป็นชิ้นเล็กครับ แล้วก็เอาไปอบที่ตู้อบลมร้อนที่ 70 องศา จากนั้นก็จะได้ตัวอย่างใบชากับซังขนุนนะครับ ในการชงชานะครับ ก็นำตัวอย่างใบชาประมาณ 2 กรัมครับใส่ถ้วยน้ำร้อนครับ ที่มีอุณหภูมิ 90 องศาครับ ประมาณ 100 มิลลิลิตรนะครับ โดยจะใช้อัตราส่วนใบขนุนกับซังขนุนนะครับ จะมีอัตราส่วน 70 ต่อ 30 80 ต่อ 20 90 ต่อ 10 แล้วมี 60 ต่อ 40 ครับ หลังจากที่ชงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างชานะครับ ที่ผมได้ลองทดลองทำนะครับ
ครับ ต่อไปในส่วนของวิธีการดำเนินงานครับ เป็นการทดสอบทางกายภาพครับ เราจะทำการวัดค่าสีของน้ำชาครับ โดยใช้เครื่องวัดสี แสดงค่าของค่าความสว่างครับ ค่าสีเขียวแล้วก็ค่าสีเหลืองครับ ครับ นี่ก็จะเป็นตารางแสดงอัตราส่วนของชาใบขนุนครับ ที่มีผลต่อสมบัติทางกายภาพครับ แสดงตามอัตราส่วนดังนี้ครับ ต่อไปเป็นการทดสอบทางเคมีนะครับ เราก็จะทำการทดสอบค่าความเป็นกรดด่างหรือว่าค่า pH ครับ โดยทำการวัดค่า โดยใช้เครื่องมือ pH meter ครับ โดยจุ่มหัววัดลงไปในน้ำชาครับ เพื่อวัดค่า จากนั้นก็บันทึกผลหาค่าเฉลี่ยครับ ครับ นี่ก็เป็นตารางแสดงอัตราส่วนของชาใบขนุนที่มีผลต่อสมบัติทางเคมีครับ จะเห็นได้ว่าอัตราส่วน ใบที่เพิ่มขึ้นนะครับ จะทำให้ ค่าความเป็นกรดเบสเพิ่มขึ้นตามด้วยครับ ครับ การทดสอบทางเคมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการ หาค่าดูดกลืนแสงครับ เพื่อที่จะเอาไปคำนวณในการค่า เปอร์เซ็นต์ในการต้านอนุมูลอิสระครับ โดยเราจะใช้สมการนี้ครับเปอร์เซ็นต์ radical scavenging activity ครับ เท่ากับ AA ลบ AB ส่วนด้วย AA คูณ100ครับ โดยที่ AA คือค่าดูดกลืนแสงที่วัดได้ของสารตัวอย่างผสมกับ DPPH ครับ ส่วน AB ก็จะเป็นค่าการดูดกลืนแสงของสาร DPPH ครับ ครับ นี่ก็เป็นตารางแสดงอัตราส่วนของชาใบขนุนที่มีฤทธิ์มีผลต่อฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระครับ ก็ จะเห็นได้ว่าอัตราส่วน ใบที่เพิ่มขึ้นครับ ก็จะทำให้ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นด้วยครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบด้านประสาทสัมผัสของน้ำชานะครับ เราก็จะทำการทดสอบด้วยวิธี Hedonic Scaling 9 Point ครับ จากผู้บริโภคจำนวน 50 คนครับ แล้วก็นำมาประเมิน ค่าประสาทสัมผัสครับ โดย 9 คะแนนนี้จะประกอบไปด้วย 9 คะแนนครับ ก็คือชอบมากที่สุด แล้วก็ 1 คะแนนก็คือไม่ชอบมากที่สุดครับ โดยเราจะประเมินด้านสีกลิ่นรสชาติ แล้วก็ความรู้สึกหลังกลืนครับ ครับ นี่ก็จะเป็นตารางแสดงอัตราส่วนของชาใบขนุนที่มีผลต่อการประเมินด้านประสาทสัมผัสของผู้บริโภคครับ ตาม ลักษณะที่กำหนดไว้เลยครับ ครับสำหรับการสรุปและอภิปรายผลการทดลองนะครับ จากการสืบค้นนะครับ พบว่าในใบขนุนนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระจริงครับ แล้วก็ จากการตรวจสอบด้วย DPPH ครับ แล้วก็ สำหรับ ฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระใน ชาอัตราส่วนต่างๆนะครับ พบว่า ในช่วง อัตราส่วน 90 ต่อ 10 ครับ จะมี ร้อยละในการต้านอนุมูลอิสระอยู่ที่ 67.53 ครับ แล้วก็จะมี ร้อยละ 56.23 ในอัตราส่วน 60 ต่อ 40 ครับ ครับ ต่อไปสำหรับการสรุปผล การทดสอบการยอมรับของผู้บริโภคครับ ก็พบว่า คะแนนความชอบโดยรวมนั้น โดยเฉลี่ยอยู่ที่ 7.375 ครับ โดยค่าสูงสุดและต่ำสุดอยู่ที่ 8 และ 6.5 ตามลำดับจากคะแนนเต็ม 9 ครับ
ครับผมกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ